ยี่สิบเก้า พย สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ อีกไม่กี่วันก็จะขึ้นธันวาคมแล้วนะครับ วันนี้ลุงก็นำเสนอการตรวจ สภาพ เครื่องยนต์และห้องเครื่องก่อนการเดินทางไกล เช้าวันนี้ ลุงจะเดินทางไปต่างจังหวัดที่เพชรบูรณ์ ก็ต้องมีการตรวจสภาพ คือตรวจสภาพน้ำกรด น้ำกรดหรือสารละลายอิเล็กโทรไลต์ในหม้อแบตเตอรี่ เนี่ย ตรวจแล้วนะครับ ก็โอเคปกติ เห็นเป็นสี สีเขียวๆ <laughs> แล้วเปิดฝา อ่า ฝาแต่ละช่องดูแล้วนะ มีอะไร อ่า อิเล็กโทรไลต์พร่องไหม พร่องก็เติมน้ำกลั่นลงไปนะครับ ก็ไม่พร่อง เอาหรอก น้ำมันเบรกเป็นไงบ้าง ปกติ น้ำมัน น้ำมันเบรกยัง ยังใสอยู่นะครับ พอมองเห็นอยู่ในระดับแม็กซิมัม น้ำมันพวงมาลัย power ปกติ นะครับ น้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์นี่มันตัวเดียวกัน เครื่อง เครื่องยนต์นี่ก็เช็ดทำความสะอาดเอาฝุ่นออก เหตุผลที่ต้องเช็ดทำความสะอาด เพราะจะได้ตรวจเช็คความผิดปกติของสายยางแล้วก็สายไฟ ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์และเซ็นเซอร์ต่างๆไปในตัวนะครับ ถือเป็นการตรวจเช็คไป อ่า ไปในตัวนะครับ สายพานปกติ นะครับ แล้วก็ อ่า หม้อน้ำ หม้อน้ำก็เปิดฝาหม้อน้ำดูก็ปกติเติมน้ำแล้วนะครับ เต็ม น้ำมันเครื่อง อ่า ชักขึ้นมาแล้ววัดดูปกติ นะครับ ไหนลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดู เสียงเครื่องยนต์ปกตินะครับ อุณหภูมิปกติ นะ แล้วก็ อ่า พร้อมที่จะเดินทางได้ เมื่อเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านเนี่ย คนขับก็สบายใจ แต่กันนั้นก็ดีนะครับ รถคันนี้อายุ สิบหก ปีแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาแทรกซ้อนตามมาได้ ตัวอย่างเช่น หม้อน้ำนี่มันก็ สิบหก ปีตามรถนะครับ มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะ แต่ว่า ลุงยัง ยังไม่มีสตังค์เปลี่ยนนะ พูดตรงๆ <laughs> ลุงก็จะรอ รอเงินอยู่นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียม แทนหม้อน้ำฝาพลาสติก แต่หม้อน้ำฝาพลาสติกอันนี้มันประมาณ สองพันหก สองพันเจ็ด อ่า มันก็ใช้งานได้ เพราะตัวนี้ใช้มา สิบหก ปีมาพร้อมรถนะครับ แต่ว่าลุงก็จะเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียม เพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้น เพราะว่า เครื่องยนต์มันเก่า มันก็จะหลวมนะครับ พอเครื่องยนต์หลวมเนี่ยมันจะกินน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ความร้อนจากห้องเผาไหม้นี่ก็ จะหลุดรอดไปทำความร้อนให้แก่ ชิ้นส่วนใกล้เคียงได้ เช่นฝาสูบ นะครับ แล้วท่อ ไอ ดี เอ เสียทำให้เครื่องยนต์เนี่ยร้อนมากกว่าปกติ ร้อนแบบไม่มีกำลังอ่ะ เพราะมันหลวม <laughs> นะครับ ก็ใช้ไปของเก่า เราก็อย่าวิ่งเร็วมากก็ค่อยไปแล้วดูมาตรวัดความร้อนนะครับ ดู สัญลักษณ์ของ engine สีเหลืองโชว์หรือไม่โชว์ต่างดูบ่อยๆนะครับก็หวังว่าจะไปกลับตลอดรอดฝั่งได้ประคองใช้งานไปก่อนนะ เพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยมันก็ เป็นอย่างนี้ละจะไปซื้อรถใหม่มันก็แพงเหลือเกิน รถมือสองเนี่ย ก็ยังจัดว่าแพงอยู่เพราะเราไม่รู้ว่า ความเป็นมามันเป็นยังไงนะครับซื้อมาแล้วมัน ต้องซ่อมไหมซ่อมหนักไหมต่างๆ เขาทำอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างหรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นคำถามค้างคาใจตลอดเวลา ลุงก็หวังว่าอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือ น้ำในที่ปัดน้ำฝน ก็มีเป็นปกตินะครับ เติมแล้ว พร้อมจะเดินทางได้แต่ฤดูนี้มันไม่ใช่ฤดูฝนนะแต่ก็เติมไปเถอะ อ่าแล้วก็ใบปัดน้ำฝนนี่ก็ สภาพปกติไม่มีรอยฉีกขาด ก็แปลว่าน่าจะ น่าจะไปรอดนะยางก็เป็นยางเก่า มันประมาณสองปีสองปีครึ่งแล้ว ดอกเดอก็เหลืออยู่ประมาณสัก เอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังจะพอใช้งานได้อยู่นะ ประคองใช้ไปเพราะว่าร่องลึกมันยังไม่ถึงเวียเทรด คือยังไม่ถึงขีดจำกัด อ่า ต่ำสุดที่จะยอมให้ใช้งานได้เดี๋ยวลุงจะพาไปดูนะ ตรวจเช็คยางหน่อยนะแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้คือร่องลึกเนี่ยที่สว่างไปดอกสว่างชี้ร่องลึกธรรมดาแล้วลากไปมันจะสะดุด เนี่ยสะดุดตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมเป็นร่องเล็กๆเป็นนูนเป็นสันนูนขึ้นมาอันนี้เรียกว่าเวียเทรดคือถ้ามัน ยางผิวบนเนี่ยมันสึกลึกถึงเวียเทรดอันนี้ยางนี้ไม่ควรจะใช้งานต่อลุงก็ยังเหลืออีกประมาณสัก สองมิลครึ่ง เออสามมิลยังพอใช้ได้อีกประมาณสักหกเดือนแปดเดือนละ นะครับแล้วค่อยเปลี่ยนนะ ยืดเวลาการใช้ ข้าวของแพง <laughs> สวัสดีครับ